อ่าสวัสดีครับอ่าผมชื่อแซมนะครับวันนี้ครับแซมก็จะมาสาธิตวิธีฆ่าตัวเลือดด้วยเครื่องพ่นไอความร้อน STEMAR ทำไมถึงต้องใช้เครื่องฆ่าตัวเลือด STEMAR ในการฆ่าตัวเลือดนะครับ เพราะว่าในอดีตเนี่ยเราใช้เคมีในการกำจัดตัวเลือด ซึ่งการใช้เคมีเนี่ยมันจะมีผลข้างเคียงต่อคนและสัตว์ จึงเกิดเป็นนวัตกรรมใหม่ขึ้นมา ซึ่งประเทศอเมริกาและยุโรปเนี่ยนิยมใช้มาก เป็นเครื่องพ่นไอความร้อนสำหรับใช้เพื่อกำจัดตัวเลือด วันนี้แซมก็จะมาสาธิตเครื่องพ่นไอความร้อน STEMAR ให้ดูนะครับว่า จะมีใช้งานวิธีการใช้งานยังไงอ่าเริ่มเลยนะครับ วิธีการใช้งานครับก็ เพียงแค่เติมน้ำลงในเครื่องนี้นะครับสามกระป๋อง แล้วก็รอต้มเครื่องทำงานประมาณ สิบ นาที แล้วก็สามารถเอาไปฉีดได้ประมาณ สี่สิบห้า นาทีติดกัน ซึ่งการใช้งานง่ายมาก เพียงแค่กดปุ่ม กดปุ่มปุ๊บมันก็จะมีพลังงานไอความร้อนออกมา เราก็ มันจะมีปุ่ม auto lock ตรงนี้ครับ ก็สามารถทำให้ล็อกอัตโนมัติได้โดยที่เราไม่ต้องกดให้เมื่อยมือ สี่สิบห้า นาที วิธีการใช้งานก็ง่ายมากครับ เราแค่พ่นไปตามจุดที่คิดว่าตัวเลือดอาศัยอยู่ ส่วนใหญ่ตัวเลือดก็จะอาศัยอยู่ตามขอบเตียงพวกนี้ครับก็จะพ่นไป ค่อยๆพ่นไปเรื่อยฮะ เมื่อตัวเลือดเจอความร้อนไอความร้อนตัวเลือดก็จะตายทันทีนะครับ และสามารถกำจัดรังไข่ของตัวเลือดได้ด้วย นะครับ หรือว่าหรือว่าเราอาจจะอาจจะใช้หัวอีกหัวหนึ่งซึ่งจะทำให้ พลังไอร้อนเนี่ยละเอียดมากขึ้นนะครับ ฉีดไปตามจุดที่ตัวเลือดอาศัยอยู่ หรือฉีดตามหมอนก็ได้ครับ อ่าโอเคก็วันนี้ก็จะสาธิตการทำงาน เบื้องต้นนะครับก็ถ้ามีอะไรสอบถามก็สามารถติดต่อตามที่อยู่หรือว่าเว็บไซต์ตามด้านล่างได้เลยนะครับโอเคขอบคุณมากครับ